ลงทะเบียนนะครับ ก็จะมี หกช่องนะครับ ก็จะมีจุดต่างๆ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับนำคูปองที่เจ้าหน้าที่ ที่เราจะบริการนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ
ซึ่งไม่เพียงพอกับทางผู้แทนสมาชิกก็จะ อำนวยความ
มีระเบียบวาระในการประชุมครับ จำนวน 5 ระเบียบวาระการประชุมนะครับ 16 และวาระที่ 3 จะเป็นเรื่องเสนอเพื่อให้ที่ประชุมทราบจะมีทั้งสิ้น 5 เรื่องนะครับก่อนเพื่อเสริมสร้างฐานะความมั่นคงให้แก่ตนเองและครอบครัวนะครับ นาวาตรีหญิงสายสุดาผลใหม่นะครับสังกัดโรงพยาบาลสมเด็จแกนนะครับเลือกสหกรณ์เป็นเพื่อนคิดนะครับสร้างสรรค์ชีวิตอย่างสมดุลใช้ สหกรณ์ออมทรัพย์กองการฝึกกองการจำกัดครับภายใต้สโลแกนทุกความสำเร็จมาจากความทุ่มเท และความตั้งใจ
ใส่สูทมาพบพวกท่าน นัยยะของ ผมก็คือไม่ได้ของกรรมการเราต้องการสื่อให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เราคือผู้ให้บริการต้นก็ขอกราบสวัสดี ผู้แทนสมาชิกนะครับ ท่านที่ปรึกษา คณะกรรมการกลยุทธ์ครั้งก่อนนะครับมีผู้แทนสมาชิกของเราร้องขอให้มีการให้ความรู้ในเรื่องของการบริหารสหกรณ์ ก่อนที่จะไปทำแผนกลยุทธ์หรือกิจกรรมใดๆก็ตามว่า 5 ปีเนี่ยเราตั้งเป้าอะไรนะครับในช่วงย้อนหลังไปในช่วงนั้น ผมเมื่อได้ไปเรียนหลักสูตรที่เกี่ยวกับสหกรณ์ นะครับโครงสร้างของ การบริหารสหกรณ์นะครับ มีการรวมฝ่ายมีการสร้างฝ่ายใหม่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของ สภาวะแวดล้อมที่เราวิเคราะห์ทำสวอตออกมาเนี่ยเราเห็นจุดเราเองนะครับเรายังเป็นองค์กรที่ญาติโกโหติกาตัวเองเข้ามาทำงานในสหกรณ์ ช่วงเวลาที่ผมอยู่ก็สหกรณ์กปรไม่ นะครับเรายึดถือ หลักของ ทฤษฎีในการบริหารจัดการองค์กรนะครับอันนี้ผมยืนยันได้ บางคนอาจจะไม่ได้ยิน นะครับยากเหมือนกันการให้พนักงานเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายต้องผู้ช่วยงานต่างๆมาเขียนว่าตัวเองตำแหน่งที่ตัวเองที่ถูกต้องควรจะทำยังไงสเปคเป็นไง ในสาขาวิชานี้คุณถึงจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ เราก็เดินต่อด้วยการสภาวะนั้นว่า พนักงาน ที่ทำงานอยู่ในสหกรณ์เนี่ยเงินเดือนแท่งเดียวหมดเลย การเนี่ย การบริหารจัดการ ภายในของพนักงานบริหารและฝ่ายจัดการเนี่ย ใคร
ในวันที่2รับรองรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 ครับซึ่งประชุมจะอยู่ตามเอกสารนะครับที่แจกให้กับผู้แทนสมา ขออนุญาตให้รับชมผ่านวิดีทัศน์นะครับ ในส่วนของวัด 3.4 นะครับ
ชิกสมทบ สมาชิกสมทบยกมาจากปี 2566 1,700 ปี 2567 จำนวนสมาชิก 16,164 ราย 632 ราย 2. จำนวนสมาชิกสมทบ ปี 2567 3 ราย ได้แก่ 1. เรือโทพิรยางแสงพระเวท 2. จ่าเอกปิยการเขียวคำรบ 3. นาวาตรีหญิงสายสุดาผลใหม่
บริษัท TK Account and Associate จำกัด โดยข้าพเจ้านางสาวคณพิษนาคพงศ์เป็นผู้ตรวจสอบกิจการของสหกรณ์สำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2567 นั้น บริษัทได้เข้าตรวจสอบตามวัตถุประสงค์และขอบเขต รวมทั้งรายงานผลการตรวจสอบต่อคณะกรรมการดำเนินการ เป็นประจำทุกเดือน
2568 ครับสหกรณ์ออมทรัพย์กองการฝึกกองยุทธการจำกัดครับได้จัดการสัมมนาเพื่อจัดทำแผนกลยุทธ์ประจำปี 2568 ครับร่วม
ของสหกรณ์ออมทรัพย์กองการฝึกกองเรือยุทธการดังนี้ วิสัยทัศน์จะเป็นสหกรณ์ที่มั่นคงบน